สวัสดีครับทุกๆคนครับพบกันในคลิปนี้ถือว่าอยู่ในช่วงโอกาสสำคัญสองช่วงด้วยกันช่วงเวลาที่หนึ่ง เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สิบสอง ปีของบริษัท Successmore ของพวกเราทุกๆคนนะครับก็ถือว่าเป็นพลังสำคัญที่จะทำให้เราก้าวเดินสู่ปีต่อๆไปเพื่อส่งมอบคุณค่าที่ยิ่งใหญ่ให้กับผู้คนได้ยั่งยืนยาวนานมากที่สุดนะครับและที่สำคัญก็คือวันที่ สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นวันปีใหม่ไทยเรียกว่าวันสงกรานต์แล้วนะครับก็ขอให้โอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยให้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของทุกๆคนเดินทางไปไหนก็เดินทางด้วยความปลอดภัยพร้อมกับขอพรจากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเพื่อให้พรนั้นเสริมส่งพลังงานที่ยิ่งใหญ่ให้ชีวิตของเรามีแต่ความก้าวหน้านับจากนี้ไปสิ่งที่เราต้องเผชิญมันเป็นความท้าทายที่พิสูจน์ความเป็นฮีโร่ในตัวเราเมื่อเรามีพลังงานที่ยิ่งใหญ่จากเทศกาลสำคัญในวันปีใหม่ไทยเนี่ยก็ขอให้หล่อหลอมพลังนี้เพื่อทำให้เรามีพลังในการยืนหยัดเรียนรู้เติมคุณค่าส่งมอบคุณค่าออกไปทีละวันทีละวันจนหลายๆเดือนผ่านไปแล้วผมมั่นใจว่าด้วยการส่งมอบสิ่งดีๆออกไปให้กับผู้คนเนี่ยในที่สุดก็จะทำให้ชีวิตของเรามีแต่เรื่องดีๆจนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ตามใจปรารถนาได้ทุกๆคนนะครับมั่นใจเชื่อมั่นว่าชีวิตที่ดีขึ้นจะเป็นของพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนครับโอกาสดีๆในวันปีใหม่สงกรานต์แบบนี้ก็ขอพลังอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือจงหนุนส่งให้ทุกคนมีแต่พลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่และพบแต่ความเจริญก้าวหน้าความสำเร็จตามใจปรารถนาที่ต้องการทุกๆประการเลยครับ